เจาะฝาเข้าก่อนเลย อีกวิธีการหนึ่งที่ รุนแรงนะครับ อ่อนโยนตะมุตะมิ เพื่อนมาดูแมลงชุดนี้นะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่ว่าน่าจะคงเห็น เนี่ย นี่คือหนอนนะเนี่ย กับพวกชุดนี้นะครับ ยอดสวยๆนะ ฮีโร่พยายามฉีด แต่ก็ มันเอายากจริงๆครับ กับเป็นประเภทพวกมดนะ ไม่ต้องพูดถึง เอายากมากครับ กับพืชขนาดเล็กนะครับ มาดู เห็นไหมยอด เนี่ย ยอดร่วงเลย ฉีดยังไงก็ไม่อยู่ เหมือนเขาจะดื้อยาไปแล้วอะ เนี่ยยอดร่วงเลย วันนี้มาเจอวิธีการ อีกวิธีการหนึ่งที่ รุนแรงนะครับ อ่อนโยนตะมุตะมิ แต่ว่ารุนแรงมาก ไปดูกัน สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ หลายคนที่ ฉีดยาฆ่าแมลง ฉีด สมุนไพรไล่แมลง ฉีดไปยังไงก็ไม่หาย แต่คลิปนี้บอกไว้ก่อนว่า ฮีโร่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเพื่อนๆที่ปลูกไม้กระถาง อยู่หน้าบ้านตามบ้านนะครับ สัก 10-20 กระถางเนาะ ไม่ต้องใช้ ยาฉีดสเปรย์ที่มันรุนแรงจนเกินไป หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่มีเนาะ ไม่มียาฆ่าแมลง แต่ว่าปลูกต้นไม้กระถางเดียว แต่ว่ามีมดแมลงมาลงนะครับ จะซื้อยาซื้ออะไรมาฉีดมันก็ ลำบากเนาะจะซื้อกระป๋องสเปรย์มา มันก็ไม่ใช่ถูกๆเนาะ วันนี้นะครับง่ายๆเลยวิธีการ ที่มาทำให้เพื่อนดูกันวันนี้นะครับ ง่ายๆเลย มาดูกัน อุปกรณ์ที่ทุกคนจะต้องมีคือ 1. ขวดน้ำนะครับ 2. ซันไล 3. หอมแดง มาดูวิธีการทำกัน อันดับแรกนะครับเพื่อนๆนำขวดน้ำมา เจาะฝาก่อนนะ เจาะฝาเข้าก่อนเลย เจาะฝั่งนี้สิ เจาะให้ได้อย่างนี้นะ เก็บไว้ ขั้นตอนที่2นะครับนำหอมแดงมาทุบ แบบนี้นะครับ นำมาใส่ในขวดนี้นะ นำมาใส่ในขวดหอมแดงสัก 4-5 กลีบนะครับ เนี่ยใส่อย่างนี้แล้วก็ เพื่อนนำสไลด์มา บีบใส่นิดนึง ไม่นิดหรอก บีบใส่สักประมาณนี้ครับเนี่ย ต่อไปนะครับเติมน้ำ ไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวพอ ทำการปิดฝา แบบนี้นะครับแล้วก็เอามืออุดรูฝานี้ไว้แล้วเขย่า ให้ได้แบบนี้เลยนะครับ อย่างที่ฮีโร่ว่านะคือ สำหรับเพื่อนๆที่มีสวนเล็กๆนะครับสวนไม่ใหญ่ ถ้าจะซื้อสเปรย์มันก็ราคามันก็แพงเนาะ ทำวิธีนี้นะครับมาดูกัน นี่นะ ชโลมไปเลย เราจะเอาฟองตัวนี้นะครับชโลมไปเลย นี่แบบนี้เลย ถ้าเพื่อนไม่มีสเปรย์นะเนี่ย ทำอย่างนี้นะครับเนี่ย รับรองน็อกแมลงอยู่กับที่เลย ไม่ไปไหน มาดูอีกต้นหนึ่ง นี่นะครับ ชโลมนี่เลย รับรองน็อกคาที่นะครับ เราใช้เพียงแค่ฟองของเขาเนาะในการที่จะกำจัดแมลง ชุดนี้นะครับ หรือว่าเทใส่ไข่อย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ย เป็นฟองนี่เลย ชโลมไปเลยครับ ควรจะทำในช่วงเย็นนะ ไม่ควรทำช่วงเช้านะครับ ควรทำช่วงเย็น เพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำช่วงเช้าอ่ะเขาอาจจะเจอแดด เนี่ยแล้วเราก็ลูบใต้ใบอย่างเงี้ย วิธีนี้ดีอย่างไรคือ ดีคือเราไม่ต้องผสมพวกน้ำยาล้างจานลงไป เทรดลงไปในดินนะครับ อาจจะทำให้พวกไส้เดือนพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินน่ะเขาอาจจะตายได้ ถ้าเราทำอย่างนี้คือเรากำจัดเฉพาะพวกที่อยู่ข้างบนนะครับ ง่าย แล้วก็ได้ผลดีด้วยหนอนแมลงพวกนี้พวกมดพวกนี้ถ้าฉีดไม่ไป จัดการด้วยวิธีนี้ รับรอง ไม่เหลือครับ นี่แบบนี้เลย เห็นไหมเนี่ยเราห่อไว้อย่างนี้เลย <laughs> มันจะไปไหนที่นี้เดสมอลเล่เลยทีนี้ดู นี่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ฮีโร่ก็มาแนะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆกันไปลองตามกันดูนะครับ อย่างที่ว่าแหละใครที่ไม่มีใครที่ปลูกพืชกระถางนะครับ ไม่เยอะเนาะปลูกนิดเดียว กระถางสองกระถางอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาที่ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อพวกอุปกรณ์พวกหัวฉีดพวกอะไรมานะครับทำเพียงแค่นี้นะครับมดแมลงก็ไม่กล้าขึ้นแล้วนี่แล้วก็อีกอย่างมันจะไม่เป็นอันตรายกับพืชของเราด้วย กับผักของเราไม่เป็นอันตรายนะครับ แต่ต้องบอกว่าต้องฉีดตอนช่วงเย็นนะ ช่วงเช้าไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ฮีโร่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปฮีโร่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ไปลองทำตามดูนะ ได้ผลจริงนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ